ประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร ให้จินตนาการว่ามีคนสองคนอยู่ในอวกาศและกำลังปาบอลใส่กัน เมื่อบอลหลุดจากมือคนที่ปาเขาจะเคลื่อนที่ไปด้านหลัง เพราะว่าเขาได้ให้โมเมนตัมส่วนหนึ่งไปกับลูกบอล และเมื่ออีกคนรับลูกบอลที่ปามาเขาจะเคลื่อนที่ไปด้านหลังเล็กน้อย สรุปได้ว่าการรับบอลของทั้งคู่ทำให้ระยะทางของทั้งสองคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการทดลองตามความคิดนี้เนี่ยก็ดูคล้ายกับแรงผลักเลย โดยในธรรมชาติในระดับควอนตัมก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ก็คือ การแลกเปลี่ยนโมเมนตัมกันระหว่างอิเล็กตรอนโดยใช้โฟตอนเสมือนแทนลูกบอล แต่ที่ต่างจากการปาบอลใส่กันก็คือยิ่งอิเล็กตรอนอยู่ใกล้แรงผลักก็ยิ่งมาก เพราะระยะทางที่ไม่มากทำให้แลกเปลี่ยนโฟตอนได้ถี่กว่า หากมีอนุภาคมากกว่า 2 ก็มีแนวโน้มที่จะแลกเปลี่ยนโฟตอนเสมือนมากขึ้น เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าประจุไฟฟ้า โปรตอนเองก็สามารถแลกเปลี่ยนโฟตอนเสมือนได้เหมือนกัน แต่จะในรูปแบบตรงกันข้ามกับอิเล็กตรอน ทำให้เมื่ออิเล็กตรอนกับโปรตอนเข้าหากันเมื่ออยู่ใกล้กัน สนามไฟฟ้า ให้จินตนาการพื้นที่สีขาว เมื่อวางอิเล็กตรอนจะทำให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นสีฟ้า และเมื่อวางโปรตอนจะทำให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นสีแดง ถ้าปล่อยอนุภาคที่เป็นกลางมันจะเคลื่อนที่ได้ตามปกติ แต่ถ้ามีโปรตอนถูกวางไว้ในพื้นที่สีแดง มันจะถูกผลักและดูดเข้าในพื้นที่สีฟ้า กลับกันหากอนุภาคนั้นเป็นอิเล็กตรอน มันจะถูกดูดเข้าไปในพื้นที่สีแดง หากวางอิเล็กตรอนเป็นแถวในด้านหนึ่ง และโปรตอนอีกด้านหนึ่ง เรียงกันเป็นสนามที่ตรงกัน และมีตำแหน่งของแรงที่เท่าๆกัน สภาพแบบนี้จะทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่และสร้างกระแสไฟฟ้าในสายไฟได้ แรงแม่เหล็ก ให้จินตนาการว่าสายไฟในอวกาศที่มีโปรตอนและอิเล็กตรอนเรียงกัน และเคลื่อนไหวจนเกิดกระแสไฟฟ้า ต่อมาให้จินตนาการว่ามีลูกแอปเปิลที่มีประจุวางอยู่ใกล้ๆกับสายไฟ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือโปรตอนจะผลักประจุในแอปเปิลซึ่งจะเท่าๆกับอิเล็กตรอนที่ดูดประจุ ผลที่ได้ก็คือแรงจะหักล้างกันพอดีและก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเราทำให้แอปเปิลมีความเร็ว v ขนานกับสายไฟ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแอปเปิลจะเริ่มเบนออกจากสายไฟ ซึ่งเราจะเรียกแรงนี้ว่าแรงแม่เหล็ก เพื่อให้เข้าใจแรงแม่เหล็กในเชิงลึก ผมต้องพูดถึงทฤษฎีสัมภาษณ์พิเศษเล็กน้อย ในกรอบอ้างอิงของแอปเปิลเราจะเห็นว่าลูกแอปเปิลไม่ได้เคลื่อนที่ไปทางขวา แต่เราจะเห็นสายไฟเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ไอน์สไตน์บอกไว้ว่ายิ่งวัตถุเคลื่อนที่เร็วเท่าไหร่ วัตถุนั้นก็จะหดสั้นลงบนเส้นทางของการเคลื่อนที่นั้นๆ หากอ้างอิงตามนี้โปรตอนในสายไฟก็จะหดสั้นลง ทำให้ภาพที่เห็นก็คือโปรตอนที่เบียดเสียดกัน กลับกันเราจะเห็นอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ช้าๆ ทีนี้ก็จะกลับมาที่ลูกแอปเปิลซึ่งจะสามารถตอบได้แล้วว่าแรงแม่เหล็กเนี่ยมาจากแรงที่เหลือจากการหักล้าง เพราะว่ามีโปรตอนที่มากกว่าอิเล็กตรอนอย่างชัดเจน สนามแม่เหล็ก จากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ เมื่อสนามไฟฟ้าของประจุเริ่มมีความเร็ว จะเกิดการบิดเบี้ยว ซึ่งทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ทีนี้เราจะแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ลูกศรที่หมุนวนรอบๆทิศทางการเคลื่อนที่ ดังนั้นสนามแม่เหล็กคือผลที่ได้จากสัมพัทธภาพพิเศษ ในสนามแม่เหล็กอนุภาคที่หยุดนิ่ง สนามแม่เหล็กจะไม่ส่งผลอะไรเลย แต่เมื่ออนุภาคมีความเร็วมันจะสัมผัสได้ถึงแรง โดยแรงนี้จะดึงให้อนุภาคเคลื่อนที่วนเป็นวงกลม สนามแม่เหล็กไฟฟ้า เราสามารถสรุปได้ว่าสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเป็นอะไรที่แยกจากกันไม่ได้ และมันเป็นสิ่งเดียวกันภายใต้สนามแม่เหล็กไฟฟ้า เราสามารถสรุปความสัมพันธ์นี้ได้เป็น 4 ข้อ โดยจะเป็นที่รู้จักกันในชื่อสมการของแม็กเวลล์ สมการที่ 1 ของแม็กเวลล์บอกไว้ว่า ประจุไฟฟ้าจะทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดของสนามไฟฟ้า สมการที่ 2 บอกกับเราว่า สนามแม่เหล็กไม่สามารถอยู่เพียงลำพังได้ เพราะมันต้องมีขั้วเสมอ สมการที่ 3 บอกเราว่า การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้า เช่น การใส่แม่เหล็กในขดลวดแล้วสร้างการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กไปมา จะทำให้เกิดสนามไฟฟ้า และทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่จนเกิดกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะเรียกว่าการเหนี่ยวนำ เทคนิคนี้ถูกใช้บ่อยในการสร้างไฟฟ้าในกังหันลมหรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หรืออุปกรณ์สื่อสารที่เปลี่ยนการเคลื่อนไหวเป็นไฟฟ้า สมการที่ 4 บอกเราว่า การเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าหรือสนามไฟฟ้า จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก จากนั้นมันจะไปรบกวนสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าที่ถูกรบกวนก็จะสร้างสนามแม่เหล็กต่อไปกันเป็นชั้นๆ การเคลื่อนไหวอย่างนี้ของอนุภาคทำให้เกิดสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กแพร่ออกไปด้วยความเร็วแสง เรียกว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ความถี่ของอนุภาคจะส่งผลต่อพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเราสามารถจำแนกแยกจำพวกพวกมันได้ตามความถี่ที่มันสั่น ดวงตาของเราสามารถแยกคลื่นบางส่วนของสเปกตรัมได้ ซึ่งเราจะเรียกว่าแสงที่ตามองเห็น และส่วนที่เหลือของสเปกตรัมจะไม่สามารถมองเห็นได้ ยกตัวอย่างเช่น อินฟราเรด อัลตราไวโอเลต ไมโครเวฟ เอ็กซเรย์ คลื่นวิทยุ และรังสีแกมมา เพราะตาของเราถูกกำจัดอยู่แค่ในช่วง 400-800 นาโนเมตร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้ถูกใช้อยู่รอบตัวเราหมดเลย เช่น ไมโครเวฟ การสื่อสารผ่านดาวเทียม รวมถึงด้านดาราศาสตร์ อย่างเช่นการใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุ ในการศึกษาอวกาศห้วงลึก อย่างเช่น หลุมดำ ดาวนิวตรอน ดาวฤกษ์ หรือจักรวาล การแผ่รังสีความร้อน อย่างที่เล่ามาเมื่อประจุมีการเปลี่ยนแปลง พวกมันจะสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา โดยอุณหภูมิของวัตถุก็จะแปรผันตามการแปรผันของอะตอม เหมือนเรื่องความร้อนที่เราเคยเรียนมา โดยอะตอมจะมี2ส่วนหลักๆก็คือนิวเคลียสที่เป็นประจุบวก และกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบ เมื่อเกิดการสั่นอะตอมจะเขย่ากลุ่มเมฆอิเล็กตรอนด้วย ประจุทางไฟฟ้าเหล่านี้จึงมีความเร่งและการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ร่างกายของมนุษย์เป็นตัวอย่างที่ดีในการอธิบายเรื่องนี้ ในสภาวะปกติมนุษย์จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียส ซึ่งหมายความว่าเราปล่อยคลื่นอินฟราเรดออกมาต่อเนื่องและคงที่ แม้เราจะมองไม่เห็นคลื่นที่ปล่อยออกมา แต่เราก็สามารถใช้กล้องอินฟราเรดในการมองได้ Polarization เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าสนใจของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากภาพอะตอมก่อนหน้าเราจะเห็นว่าอิเล็กตรอนเหมือนจะถูกขึงไว้กับนิวเคลียสเมื่อถูกเขย่า ดังนั้นคลื่นที่ถูกสร้างออกมาจะมีรูปแบบที่ไม่แน่นอนเรียกว่า non-polarization จินตนาการภาพประจุที่ได้รับ non-polarization อนุภาคนั้นจะเกิดแรงจากการปฏิสัมพันธ์กับสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก จากนั้นอนุภาคจะเริ่มสั่นเป็นคลื่นเหมือนกับอนุภาคของแหล่งกำเนิด ภาพที่สามารถเปรียบเทียบได้ก็คือโลกกับดวงอาทิตย์ โดยดวงอาทิตย์ทำให้โลกอบอุ่นขึ้นได้ เพราะว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เดินทางผ่านอวกาศ ดวงตาของเราตอบสนองเพียงความเข้มของแสง ซึ่งไม่สามารถตอบสนองต่อทิศทางของสนามได้ อย่างไรก็ตาม วัตถุที่เป็นตัวกลางแสง สามารถดูดซับ polarization ของแสงได้ ตัวกลางเหล่านี้จะเรียกว่า polarizer ซึ่งเทคโนโลยีแว่นสามมิติก็ได้หยิบยืมเทคนิคนี้มาใช้ โดยภาพยนตร์จะฉายภาพ2ภาพพร้อมกันที่มี polarization ต่างกัน โดยแว่นสามมิติในเลนซ้ายจะกรองให้เห็น polarization ในแนวตั้ง และเลนขวาจะกรองให้เห็น polarization ในแนวนอน การแทรกสอด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คล้ายๆกับคลื่นอื่น อย่างเช่นคลื่นน้ำหรือคลื่นเสียง และอย่างที่รู้กัน คลื่นสามารถเสริมกันได้ เช่น มียอดสูงของคลื่นสองขบวน เมื่อมาบรรจบกันมันจะเสริมกันทำให้มียอดที่สูงขึ้น แต่อีกกรณีหนึ่ง หากยอดคลื่นหนึ่งมาบรรจบกับท้องของอีกคลื่นหนึ่ง ในกรณีที่ความสูงเท่ากันมันจะหักล้างกันพอดี นี่เป็นหลักการเบื้องต้นของการแทรกสอด การแทรกสอดเองก็สามารถอธิบายการเลี้ยวเบนของแสงได้ เช่น การทดลองที่ทำให้แสงผ่านรูรูเดียว แล้วทำให้เกิดแถบมืดและแถบสว่าง รวมถึงการทดลองที่ใช้ให้แสงผ่านรูสองรู ซึ่งจะทำให้เกิดการเลี้ยวเบนของแสง การกระเจิง จากข้อสรุปก่อนหน้าที่ว่าอะตอมที่ได้รับคลื่นจะเกิดการสั่นแบบเดียวกับอะตอมต้นกำเนิด และอะตอมเหล่านี้ก็จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะมีอะตอมจำนวนมากประกอบกันเป็นวัตถุตัวกลางที่มีความใส เมื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านวัตถุแบบนี้ จะเกิดการส่องสว่างทุกทิศทาง นอกเหนือจากเส้นทางเดิม โดยเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการกระเจิง การสะท้อน เมื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเดินทางเข้าไปในวัตถุแบบน้ำ ส่วนหนึ่งของคลื่นจะเคลื่อนที่ผ่านวัตถุไป และอีกส่วนหนึ่งก็จะมีการสะท้อนออกมา สามารถพูดได้ว่าส่วนหนึ่งของคลื่นมีการหักเห และบางส่วนมีการสะท้อน ถ้าเราเปลี่ยนวัตถุเป็นวัตถุที่นำไฟฟ้าอย่างกระจกโลหะ อิเล็กตรอนบนพื้นผิวของวัตถุจะไม่ได้ถูกขึงไว้ด้วยอะตอม เมื่อได้รับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อิเล็กตรอนจะเกิดการเคลื่อนไหว และสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาแบบเดียวกับที่ตกกระทบ คลื่นใหม่ที่ถูกสร้างนี้จะถูกปล่อยออกมาเป็นคลื่นสะท้อน ฉะนั้นแสงที่เราเห็นในกระจก ก็คือเกิดจากอิเล็กตรอนที่สร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาใหม่ ส่วนด้านล่างคลื่นจะถูกสร้างขึ้นมาหักล้างกับคลื่นที่สะท้อนมาอย่างสมบูรณ์ การหักเห กลับมาที่น้ำ เมื่อคลื่นผ่านเข้าไปในน้ำ เราจะสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง ซึ่งมันจะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยและความเร็วที่ช้าลง เราอาจจะคุ้นชินกับคุณสมบัตินี้ดี แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปมันจะมีสาเหตุที่น่าสนใจอยู่นั่นก็คือ เมื่ออะตอมของน้ำได้รับคลื่นมันจะสร้างคลื่นแบบเดียวกันมาใหม่ อย่างข้อก่อนหน้า แต่คลื่นใหม่ที่ถูกสร้างมานี้จะมีการชดเชยจากคลื่นที่ตกกระทบเล็กน้อย ทำให้ความเร็วของมันลดลงทั้งหมด พร้อมกับการหักเห ของคลื่นตกกระทบ เป็นทั้งคลื่นและอนุภาคในเวลาเดียวกัน ตลอดทั้งคลิปผมจะพูดว่าแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่น และอาจจะมีบางคนที่เอะใจบ้างแล้วว่า ในเรื่องโฟโตอิเล็กทริกที่เพิ่งเรียนไปเราจะเรียกแสงว่าโฟตอน ซึ่งปฏิบัติตัวเป็นอนุภาค และมีความไม่ต่อเนื่อง ไอน์สไตน์ไม่ได้ล้มล้างความรู้เรื่องแสงที่ว่าเป็นคลื่น แต่เขาสรุปไว้ว่าแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถเป็นได้ทั้งคลื่น ที่มีความต่อเนื่องและอนุภาคที่ไม่มีความต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของกลศาสตร์ควอนตัม โดยคำว่าควอนตัมมาจากคำว่าควอนตาที่มีความหมายว่าความไม่ต่อเนื่อง หรือให้เข้าใจง่ายก็คิดว่าการที่อนุภาคสามารถเป็นอะไรได้หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนั่นเอง ข้อเสียของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ก็ต่อเมื่อมีพลังงานมากพอ จนทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอม ซึ่งจะเรียกว่ารังสีก่อประจุ โดยคลื่นที่เป็นรังสีก่อประจุจะได้แก่แกมมา เอ็กซเรย์ อัลตราไวโอเลต ซึ่งรังสีก่อประจุจะสร้างความเสียหายต่อ DNA นี่จึงเป็นเหตุผลที่หมอต้องอยู่หลังกำแพงหนาขณะทำการตรวจโดยการใช้รังสีเอ็กซเรย์ ส่วนโทรศัพท์มือถือและไมโครเวฟมีพลังงานต่ำ ฉะนั้นจึงใช้ได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องรังสีก่อประจุ เคสที่รุนแรงที่สุดคือได้รับรังสีก่อประจุปริมาณมากๆในเวลาสั้นๆ ส่วนที่เสียหายจากรังสีร่างกายจะฟื้นฟูไม่ทัน ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดเซลล์มะเร็ง เซลล์ทำงานผิดปกติ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต การประยุกต์กับเทคโนโลยี เพราะนักวิทยาศาสตร์และนักวิศวกรรมทำให้เราสามารถใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น โดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้ง7ช่วงคลื่นจะถูกใช้อยู่รอบตัวเราเลย แต่ว่าผมจะขอยกตัวอย่างเคสที่มีความเฉพาะทางขึ้นมาอีก คลื่นวิทยุ เป็นคลื่นที่มีความถี่ต่ำ ในการศึกษาด้านดาราศาสตร์ แสงที่ถูกปล่อยออกมากว่าจะเดินทางมาถึงโลก จะโดนการขยายตัวของเอกภพยืดจนมีความยาวคลื่นที่เพิ่มมากขึ้น จากแสงที่ตามองเห็นจะตกมาอยู่ที่คลื่นวิทยุ โดยจะถูกใช้อยู่ในกล้องโทรทัศน์วิทยุ เช่น Very Large Array เพื่อศึกษาเอกภพ ไมโครเวฟ ในทางการแพทย์จะถูกใช้ในการรักษาเนื้อเยื่อด้วยความร้อนที่เรียกว่า Hyperthermia Therapy เพื่อทำลายเซลล์มะเร็งหรือเนื้อเยื่อที่เสียหาย อินฟราเรด ถูกใช้ในกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บ ซึ่งความพิเศษของมันก็คือทำให้เราสามารถสำรวจอวกาศได้ แม้ว่าส่วนนั้นจะมีเมฆฝุ่นบังอยู่นั่นเอง แสงที่ตามองเห็น ถูกใช้ทั่วไปในกล้องโทรทัศน์แบบออปติก กล้องโทรทัศน์อวกาศที่ใช้ช่วงคลื่นนี้ก็คือกล้องโทรทัศน์ฮับเบิล อัลตราไวโอเลต ถูกใช้ในการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวต่างๆ เช่นในน้ำประปาหรือในน้ำดื่ม หรือการทำความสะอาดในห้องปลอดเชื้อต่างๆ เอ็กซเรย์ ถูกใช้ในการศึกษาวัตถุที่มีพลังงานสูง เช่นหลุมดำ ไบนารีสตาร์ ซูเปอร์โนวา จะศึกษาโดยการใช้กล้อง Chandra X-ray Observatory แกมมา ในทางโบราณคดีจะใช้รังสีแกมมาในการตรวจโบราณวัตถุว่ามีอายุประมาณเท่าไหร่ โดยดูการสลายตัวของนิวเคลียสของธาตุนั้นๆ